สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ ครัวแม่เครือจะพามาทำแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดเนื้อค่ะ นี่คือแกงเผ็ดเนื้อนะคะ <coughs> แม่เครือเคี่ยวกะทิแล้วนะคะ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงแล้วค่ะ นี่จะเอาเนื้อลงค่ะ จะเอาเนื้อลงค่ะ อันนี้คือเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวค่ะ ที่ซอยเขาซอยสไลด์มาจากตรงร้านเขาแล้วค่ะ อันนี้แม่เครือเคี่ยวเคี่ยวกะทินะคะ เคี่ยวกะทิค่ะ กะทิซึ่งอันเราใส่พริกแกงแล้วก็โขลกแบบ แบบที่ว่าเรา ทำที่บ้านเราเพิ่มค่ะ ถ้าเราซื้อแต่พริกแกงมันจะไม่หอมนะคะ นี่ค่ะ มีหอมกระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็กะปินะคะกะปิแล้วก็พริกแห้งค่ะพริกแห้ง กะปิ ตะไคร้หอมกระเทียม เอ่อโขลกรวมกันนะคะโขลกรวมกันกับพริกแกงค่ะ ส่วนใบมะกรูดเอามาสีข้างนอกแล้วมาใส่ค่ะ นี่นะคะแม่เครือกำลังเคี่ยวเนื้อค่ะ เคี่ยวเนื้อกับน้ำพริกแกงกับกะทิค่ะ อันนี้คือมะเขือนะคะมะเขือที่จะใส่ค่ะ มะเขือค่ะมะเขือขาวมะเขือเปราะบ้านเฮาล่ะค่ะ ซอยผ่า ลูกหนึ่งถ้ามันถ้ามันใหญ่อย่างนี้ก็สี่ค่ะ ผ่าสี่นะคะ ลูกหนึ่งค่ะ แช่น้ำก่อนค่ะ แช่น้ำก่อน กันไม่ให้มะเขือ มันดำนะคะ นี่ก็เราจะเตรียมมาใส่แล้วค่ะ ครัวแม่เครือนะคะ ครัวบ้านๆค่ะ ทำรับประทานระหว่างครอบครัวค่ะ อันนี้ก็เป็น <coughs> รสดีนะคะรสดีเราจะปรุงรสแล้วค่ะ อันนี้คือซอสปรุงรสค่ะ รสดีแล้วก็ อันนี้ชูรสนะคะ ชูรสค่ะ เราจะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือนิดหน่อย เกลือแค่หยิบมือเดียวนะคะ เกลือแค่หยิบมือเดียวค่ะ เราจะเอาไม่มากนะคะ อันนี้จะได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอามะเขือลงนะคะ เอามะเขือลงแล้วค่ะ เนื้อมันจะได้ที่แล้วค่ะ มันเป็นเนื้อวัว <coughs> อันนี้คือ ใบโหระพาค่ะใบโหระพา ใบโหระพาแล้วก็ต้นหอมค่ะแล้วแต่ใครชอบนะคะ แต่ว่าสามีแม่เครือนี่ใส่หอดใส่หอดต้นหอมค่ะ จริงๆเขาใส่แต่ใบโหระพาค่ะ อันนี้ใกล้จะได้แล้วนะคะ ชิมรสค่ะ ลืมอย่างหนึ่งนะคะลืมน้ำตาลทรายค่ะ ลืมน้ำตาลทรายนะคะ ไม่เคยลืมน้ำตาลทราย แต่รู้สึกว่ามันจะอร่อยแล้วค่ะ เพราะเราทำใส่น้ำไม่เยอะนะคะ น้ำเรา พอประมาณค่ะ เมื่อกี้นี่มีแต่น้ำกะทินะคะ อันนี้คือน้ำเปล่าค่ะผสมนิดหน่อย เพราะบ้านชอบขลุกขลิกค่ะชอบขลุกขลิกไม่ชอบเยอะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะเกลือเออน้ำตาลค่ะน้ำตาลน้ำตาลทรายนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เราเพิ่มน้ำปลานิดหน่อย ฝานิดหน่อยค่ะปิดฝานิดหน่อย อืมอันนี้ได้ที่แล้วค่ะ อันนี้ต้องล้างก่อนนะคะ มะเขือก็ลืมค่ะ ต้องล้างทัพพีก่อนนะคะ ทำแบบสูตรบ้านๆค่ะ แบบสูตรบ้านๆทำกินกันค่ะ เราจะไม่ทำเยอะนะคะ ขั้นตอนมี ซอยตะไคร้นะคะ ตะไคร้มาซอย หอมแห้งค่ะ แกะออกเปลือกออกแล้วเอาไปล้างก่อนนะคะ ล้างเพื่อเผื่อมันมีเชื้อราค่ะ กระเทียมก็แกะออกปาดหัวปาดหางแล้วไปล้างก่อนค่ะ พริกแห้งก็ต้องมาล้างก่อนค่ะ มาโขลกรวมกันค่ะ โขลกละเอียดแล้วเอาไอ้พริกแกงค่ะ ที่เราซื้อมาจากตลาดนะประมาณครึ่งซองค่ะใส่ลงไป แล้วก็กะปิด้วยนะคะกะปิค่ะ กะปิด้วยนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะทำแบบสูตรสูตรบ้านเราเองค่ะ คือเราจะปรุงเหมือนกับให้เราทำที่บ้านค่ะ ถ้าเราไปทำแบบพริกแกงทุกอย่างปั๊บ รสชาติมันจะไม่อร่อยค่ะ ไม่อร่อยมาก นี่ใกล้จะได้แล้วนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ สุกแล้วค่ะ มะเขือก็ได้แล้วค่ะ อันนี้มะเขือจะใส่พวกใบไอ้โหระพาก่อนนะคะ แล้วก็ต้นหอมที่สามีซอยใส่ค่ะ จริงๆเขาใส่แต่โหระพากัน แต่ว่าสามีชอบต้นหอมค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอน เราจะไม่ทำให้เสือให้ให้มะเขือที่มัน มะเขือเราจะไม่ทำให้สุกมากเกินไปค่ะ ถ้าสุกมากเกินไปแล้วมันไม่อร่อยค่ะ นะคะ แม่เครือจะปิดแล้วนะ ปิดไฟแล้วนะ นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ ทำทานเฉพาะครอบครัวนะคะ เราจะไม่ทำเยอะเกินไปค่ะ เพราะเราทานแต่พอดีกับครอบครัวค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ จะไม่ทำให้มะเขือสุกเกินไปนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แกงเผ็ดบ้านๆของแม่เครือทำขายก็ได้ สวัสดีค่ะ